พรุ่งนี้ค่อยทำชาแนล เสนอตอน Online Fake ของเก๊ในกล่อง
เสื้อลิเวอร์ตัวนี้โคตรถูกเลยพ่อค้าแกล้งแน่ๆเลย ยังไงยังไงก็ได้ครับตัวนี้
ครั้งที่สองนะครับเก้าร้อยบาทและสุดท้ายเป็นครั้งที่สามครับคุณยีได้ไปในราคาเก้าร้อยบาทครับผม โอเค เดี๋ยวยังไงแคปรูปนี้นะครับตัวนี้นะครับไซส์ M ลิเวอร์พูลวินเทจตัวเก่าตัวนี้นะครับผม เอ่อเอาไปที่บ้านฟ้านะครับผมโอ้คุณยีบอก สองพัน โอเคจัดไปครับ สองพัน ผมรับประกันให้แน่นอนของแท้ตัวนี้ผมจัดส่งให้อย่างดีครับผมตัวนี้อย่าลืมครับรูปไปบ้านฟ้านะครับแล้วก็ส่งชื่อส่งที่อยู่ให้เรียบร้อยเอ่อหลักฐานการโอนทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเมื่อส่งมาทางแอดมินเราจะตอบกลับไปอย่างไรนะครับผมโอเคครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับโอเคครับแคปนะครับแคปหนึ่งสองสาม
แคปดันหนึ่ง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 
แคปโอเค อ่าแคปครับแคปหนึ่งครับผม โอเคครับผม
A few moments later.
ขอบคุณครับ
ยอดขายเราดีมากทุกคนทำดีมากทำดีมากยอดขายเราแตะหนึ่งล้านบาทเรียบร้อยครับผมวันนี้เยี่ยมเยี่ยม
เลิศ
แล้ววันนี้เรามีออเดอร์อะไรกันบ้างที่เราต้องแพ็คส่งให้ลูกค้า
รู้สึกว่าจะมีอันนี้นะโหเยอะมากเลยวันนี้อ่ะ
อืมเยอะมากโอ้โห เยี่ยมทุกคนเยี่ยมแพ็คของกันต่อไปทุกคนแพ็คของกันต่อไป
หรือว่า
แล้วเสื้อที่คุณยีประมูลล่ะ
ที่ประมูลเหรอ อันนี้อันนี้
อันนี้ไปของจริงราคาต้นทุนเรามาสูงมากต้นทุนเราเป็นหมื่นเลยคุณยีเอาเสื้อตาผมคู่ไปแล้วกันนะไป
ถูกต้อง
แพ็คไปเลยแพ็คไป ดีมากคนดีมาก แล้วส่งของให้ทันนะวันนี้ภายในวันนี้เดี๋ยวลูกค้าตีของกลับไม่งั้นถ้าเราไม่ส่งภายในวันนี้เราโฆษณาไปแล้ว แล้วก็ของคุณยีส่งอันที่ให้เขาด้วย สมนายคุณหล่อเลยไปไปใส่ไปโชคดีนะคุณยี แพ็คไปแพ็คไป ไม่เร็วไม่เร็วลูกค้ารอไม่เร็วลูกค้ารออยู่ เร็วๆสิ เออ มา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  จ่ายหน้าซองให้คนนี้ถูกต้องนะตามออเดอร์ตามออเดอร์
โอเค
โอเค ดีมากดีมากคนดีมากกำไรหล่อๆวันนี้เรากำไรหน่อเนาะ โอเค
ฮัลโหลพี่ มีพัสดุมาส่งครับผม ผมอยู่หน้าบ้านครับผม
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมออกไปรับครับผมรอแป๊บนะพี่ ขอบคุณนะพี่ ผมครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา unbox เสื้อที่เราประมูลกันนะครับ เสื้อนี้คือเสื้อลิเวอร์พูลนะครับผม ได้มาประมาณเก้าร้อยบาทโคตรถูกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โดนแล้ว โดนเล่นแล้ว คู่ ไอ้เหี้ย อืมอันที่ใส่แล้วด้วย ออกจะเหลืองๆนี่ไอ้ย่า มีกระดาษด้วยนะทุกคน มันใส่กระดาษมาด้วย อืม ส่งน้ำหน้าไอ้ โดนแล้วระวังด้วยนะทุกคนจะซื้อของออนไลน์ ดูให้ดีด้วยนะ
A few minutes later.
สวัสดีค่ะ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคยินดีให้บริการค่ะ
สวัสดีครับพี่ผมชื่อยีครับวันนี้อ่าผมจะมาแจ้งนะครับเพราะว่าผมสั่งเสื้อลิเวอร์มาจากอ่าจากประมูลนะครับแล้วก็เขาไม่ได้ส่งเสื้อลิเวอร์มาทีครับเขาส่งเสื้อหันคู่มา มันไม่ตรงกับที่ผมประมูลเลยครับ
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะคะ กรณีแบบนี้ถือว่าเข้าข่ายโฆษณาเกินจริงค่ะ คุณยีมีหลักฐานประกอบการร้องเรียนไหมคะ
ผมแคปหน้าจอจากอ่าที่เขา อ่าไลฟ์แล้วครับแล้วก็มีแชทกับคนขายด้วยแล้วก็มีใบสั่งซื้อด้วยครับ
ดีมากเลยค่ะ ถ้าร้านค้าไม่รับผิดชอบ เราสามารถดำเนินการตามกฎหมายเพื่อคุ้มครองคุณได้ค่ะ คุณยีมายื่นเรื่องด้วยตัวเองที่สำนักงานก็ได้นะคะ เมื่อได้รับเรื่องแล้วเราจะดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ประสานงานกับผู้ขายเพื่อยุติการขายค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
ยินดีมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดต่อเข้ามานะคะ
สวัสดีครับทุกคนพบกับพวกเราอีกแล้วครับผมร้าน
แม็กมิวเซียมตะกะเดียมตะกะดี
วันนี้เรามีสิ่งดีมานำเสนอกันอีกแล้วครับผมทุกท่านเป็นเสื้อบอลอีกแล้วนะครับผมวันนี้ตัวแรกนะครับผมเสื้อเลี้ยวภูลอีกแล้วครับพอดีค้าสต็อกบ่อยช่วงนี้ ดูแล้วผมดูเนื้อผ้าเหมือนเช่นเคยของดี สภาพนี้ใส่ยังไงก็ไม่ยืดครับผมยังไงก็ไม่ยืดตัวนี้ส่วนราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับผมต่อไปเป็นเสื้อ เสื้อแมนยูครับผม คุณยีบอกว่า สั่งหงแต่ได้ห่านเอาแน่นอนครับคุณยีเราเป็นสัตว์ชนิดเดียวกันหงดีกว่าห่าน ไอ้ขี้โกงพูดอย่างนี้ผมบล็อกนะฮะผมบล็อกเดี๋ยวผมฟ้องนะครับแม่ผมบอกผมเป็นคนดีนะครับอย่าพูดอย่างนี้ผมระวังด้วยคนเพจนี้ของไม่ตรงปกไม่จริงครับคุณยีคุณอย่ามาใส่ร้ายผมไอ้ขี้โกงสั่งอีกอย่างได้อีกอย่างไม่จริงครับผมฟ้องนะครับผมฟ้องทุกคนเลยผมฟ้องนะครับว่าอย่างนี้อย่าแล้วครับอย่าเอ่องั้นวันนี้ก็สวัสดีครับ
วันนี้สั่งของดีกว่า เรารู้วิธีการอ่าสั่งในเว็บแท้แล้วจะได้ไม่โดนหลอกเหมือนอ่าไอเสื้อหันคู่นั่น
สั่งรองเท้าพูม่าดีกว่า สั่งทางนี้แหละไม่โดนหลอกแน่นอน สีนี้แหละที่อยากได้โคตรสวยเลย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ คุณยีไหมคะ ของมาถึงแล้วค่ะ อยู่หน้าบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ วันนี้อ่าเราได้สั่งของใหม่แล้วนะครับ จากสั่งอังกรโดนหลอกมา แล้วก็มันเขียนเยาะเย้ยด้วย เนี่ยเราสั่งใหม่มาแล้ว สั่งในเว็บของแท้เลย เนี่ยลองลุ้นกันว่ามันจะแท้ไหม ถ้าถ้าดูจากกล่องนะครับ เอ่อน่าจะแท้นะครับผม เดี๋ยวลองดูก่อน ไอ้ยารอบนี้ไม่โดนหลอกแล้วนะทุกคน ได้ของแท้นะครับ ถ้าแบบจะสั่งอะไรก็ต้องสั่งจากเว็บแท้นะครับ อย่าไปสั่งของปลอม เดี๋ยวเราจะโดนหลอกนะครับ
ฟิชชิ่งในรูปแบบการสั่งสินค้าออนไลน์ คือการหลอกลวงผ่านโลกออนไลน์ โดยมิจฉาชีพมักสร้างร้านค้า เว็บไซต์ หรือข้อความปลอม เพื่อหลอกให้ผู้บริโภคโอนเงินหรือสั่งสินค้า แต่สิ่งที่ได้รับไม่ตรงปก หรืออาจไม่ได้รับสินค้าเลย คำเตือนก่อนสั่งซื้อสินค้าออนไลน์คือ ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของร้าน ดูรีวิวจากผู้ซื้อจริง และหลีกเลี่ยงการโอนเงินไปยังบัญชีส่วนตัวที่ไม่น่าเชื่อถือ
คลิกไม่พลาดปราศจากฟิชชิ่งก่อนจะกดสั่งซื้อ เช็คให้ชัวร์ ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะเป็นรายต่อไปค่ะ